สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นกันไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนลองฝึกพูดกันบ้างหรือยังเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาพูดถึงชิ้นงานที่เราจะต้องทำกันค่ะ อย่างที่นักเรียนทราบกันดีอยู่แล้วว่า เราจะต้องพูดหน้าชั้นเรียนกัน สิ่งที่คุณครูจะให้นักเรียนพูดหน้าชั้นเรียนนั้น ก็คือ การพูดแนะนำหนังสือค่ะ การพูดแนะนำหนังสือ จะพูดแนะนำหนังสือที่ตนเองชอบ จะเป็นหนังสือประเภทอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภท นิทาน นิยาย การ์ตูน การท่องเที่ยว การทำอาหาร หรือไม่ว่าจะเป็นหนังสือประเภทวิชาการก็ได้ค่ะ คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนมีหนังสือที่ตนเองชื่นชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาลองดูตัวอย่างการพูดแนะนำหนังสือหน้าชั้นเรียนกันเลยค่ะ เมื่อเราไปถึงหน้าชั้นเรียนแล้วนะคะ ลำดับแรกเลย เราจะต้องทักทายผู้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิรประภาบริบูรณ์ ชั้นป สามทับห้า เลขที่ สี่สิบ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ผู้พูดจะต้องมองหน้าผู้ฟัง และยิ้มให้กับผู้ฟังบ้างค่ะ เรามาแนะนำหนังสือ เราจะต้องถือหนังสือมาให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนแนะนำตนเองหน้าชั้นเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราเริ่มที่จะมาแนะนำหนังสือกันเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราจะต้องบอกผู้ฟังถึงชื่อหนังสือของเราค่ะ ว่าวันนี้เราแนะนำหนังสือชื่อเรื่องว่าอะไรค่ะ ต่อมาผู้แต่ง ผู้แต่งนะคะ บางเล่มจะอยู่ท้ายหนังสือ หรือบางเล่มอยู่ในปกใน และมีทั้งหน้าปกเลยค่ะ สำนักพิมพ์ แล้วก็จำนวนหน้าค่ะ ราคาเท่าไหร่ ใส่ราคาไปด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากได้และสามารถไปซื้อได้หากไม่เกินกำลังค่ะ ต่อมาเป็นสาระสำคัญของหนังสือค่ะ สาระสำคัญนะคะก็คือบทสรุปของเนื้อหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งของหนังสือที่นักเรียนนำมาแนะนำนั่นเองค่ะ อาจจะเป็นหัวใจของหนังสือหรือเหตุที่ทำให้นักเรียนสนใจ ต่อมาเป็นประโยชน์ที่ได้รับค่ะ การอ่านหนังสือนั้นเราจะต้องทราบว่าประโยชน์ที่เราได้รับคืออะไร อาจจะเป็นข้อคิด ถ้าเป็นประเภทนิทาน เราก็จะเป็นข้อคิดที่ได้รับจากหนังสือเล่มนั้นค่ะ และนี่ก็คือแนวทางการพูดแนะนำหนังสือของนักเรียนนะคะ สาระสำคัญของหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือสำหรับคนไทยในยุคสมัยนี้ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้น เพราะไม่ว่าเราจะรับประทานอะไร หรืออาหารของชนชาติใดก็ตาม เราก็สามารถมองหาได้อย่างง่ายดายตามริมข้างทาง และอาหารเหล่านี้ยังถูกปรุงขึ้นอย่างอร่อยถูกปาก จนบางครั้งก็มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่แพ้ร้านอาหารหรูราคาแพง อีกทั้งอาหารเหล่านี้ยังมีเอกลักษณ์ความเป็นจานด่วน ซึ่งเหมาะกับคนในสมัยนี้อีกด้วย กล่าวคือ ปรุงง่าย ไม่ยุ่งยาก ส่วนผู้ซื้อก็ได้รับประทานอาหารที่สะดวกรวดเร็ว และมีรสชาติเยี่ยม ราวกับมีเชฟมืออาชีพมาทำให้เรากับมือ หนังสือเชฟข้างทางอาหารจานด่วนเล่มนี้ เราได้รวบรวมสูตรอาหารทั้งสิ้น เจ็ดสิบ สูตร ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี หรืออาหารฝรั่ง ก็เป็นสูตรอาหารจานด่วนยอดฮิตที่ใครหลายคนชื่นชอบ ซึ่งรับรองว่านำไปประกอบอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง และอร่อยถูกใจลูกค้าแน่นอน หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่อยากได้สูตรอาหาร การทำอาหารที่รวดเร็ว ทำง่าย และมีหลากหลายประเภท หนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นคำตอบให้ใครหลายๆคน ที่กำลังมองหาการทำอาหารทานเองที่บ้าน โดยที่ไม่ต้องออกไปเจอผู้คนมากมายข้างนอกนั่นเองค่ะ เมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากหนังสือเล่มนี้ ก็จะทำให้พ่อครัวแม่ครัวมือใหม่ และคนที่มีใจรักในการทำอาหารทั้งหลาย ได้รู้จักกับวิธีเลือกหนังสือการทำอาหารที่ถูกใจ และใช่สำหรับคนทำอาหาร จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่รักในการทำอาหารทุกคนค่ะ